ตามคนตามงานตามภารกิจการปฏิบัติงานราชการของทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศไทยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเพื่อให้ชาวจังหวัดสระบุรีมีความสุขมารับทราบกิจกรรมในรอบเดือนธันวาคมที่ผ่านมา นายแมนรัตน์รัตนสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำส่วนราชการพี่น้องประชาชนและประสบกนิกรชาวจังหวัดสระบุรีทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลและร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และในภาคค่ำผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำส่วนราชการและประสบนิกรชาวจังหวัดสระบุรีทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีจุดเทียนเพื่อสดุดีพระเกียรติคุณและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นายแมนรัตน์รัตนสุคนผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระบุรีนำจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระบุรีข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนจิตอาสานักเรียนนักศึกษาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคูครองณบริเวณวัดอูตะเภาอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรี และจังหวัดสระบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องในวันคล้ายวันปราบดาภิเษกณบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสระบุรี ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีรองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูลตรวจเยี่ยมการดำเนินงานและการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเสาไห้เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีโดยมีนายสมภพสมิตะสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำส่วนราชการบุคลากรทางการแพทย์คณะผู้บริหารแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่คณะกรรมการพัฒนาโรงพยาบาลเสาไห้เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ พลอากาศเอกเกษมอยู่สุขหัวหน้าสำนักงานราชเลขานุการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ เดินทางมาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่เรียนดีและนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์โรงเรียนหนองแซงวิทยาอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีโดยมีนายกมลเฟื่องฟุ้งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแซงวิทยานายวินัยพันธุลักษณ์ประธานคณะกรรมการสถานศึกษานำคณะครูนักเรียนกรรมการสถานศึกษาและผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินเป็นทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนร่วมให้การต้อนรับ ที่วัดมงคลชัยพัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนายสมภพสมิตะสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนงานราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าเนื่องในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางอังคณาชิตติติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอำเภอหนองแซงจิตอาสาน้อมนำพาสังคมเป็นสุขณบริเวณพื้นที่โคกหนองนาวิถีพุทธวัดหนองพลับตำบลหนองควายโซอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีโดยมีกิจกรรมต่างๆได้มีการพูดคุยพบปะกับพี่น้องประชาชนจิตอาสาและผู้นำชุมชนในพื้นที่กิจกรรมเอามือสามัคคีร่วมกันเกี่ยวข้าวนวดข้าวและฝัดข้าวร่วมชมการแปรรูปขนมโบราณจากข้าวเจ๊กเชยอันเป็นการอนุรักษ์วิถีการทำนาแบบโบราณ จังหวัดสระบุรีโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรีได้มีการจัดพิธีมหามงคลรวมศาสนา สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมใจพักน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพ่อของแผ่นดินของจังหวัดสระบุรีโดยมีการจัดพิธีขึ้นที่ห้องประชุมวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีมีนายพลวัฒน์เทียนชัยมงคลปลัดจังหวัดสระบุรีเป็นประธานพร้อมด้วยข้าราชการและศาสนิกชนร่วมพิธี นางอังคณาชิตติติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพาณิชย์จังหวัดสระบุรีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดสระบุรีเจ้าหน้าที่กรมการค้าภายในจังหวัดสระบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกสุ่มตรวจชุดสังฆทานและกระเช้าของขวัญปีใหม่และสินค้าอุปโภคและบริโภครวมทั้งอาหารสดเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคจากการซื้อสินค้าในช่วงเทศกาลปีใหม่ให้ได้รับความเป็นธรรมและประโยชน์สูงสุด พลเอกวิทยวัฒน์ รัชตนันท์ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ณโรงเรียนบ้านลำสมพุงอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีโดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้ดำเนินการจัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและเทิดพระเกียรติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ร่วมกับจังหวัดสระบุรีนอกจากนี้ยังได้มีการจัดหน่วยงานบริการต่างๆของส่วนราชการลงไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ นางอังคณาชิตติติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดงานวันดินโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเป็นประธานมอบรางวัลให้แก่หมอดินอาสาที่สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสระบุรีซึ่งจังหวัดสระบุรีร่วมกับสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสระบุรีร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้นเพื่อเป็นการสืบสานศาสตร์พระราชาและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พลเอกวิทยวัฒน์ รัชตนันท์ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ณโรงเรียนบ้านลำสมพุงอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีโดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้ดำเนินการจัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและเทิดพระเกียรติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ร่วมกับจังหวัดสระบุรีนอกจากนี้ยังได้มีการจัดหน่วยงานบริการต่างๆของส่วนราชการลงไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ นางอังคณาชิตติติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดงานวันดินโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเป็นประธานมอบรางวัลให้แก่หมอดินอาสาที่สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสระบุรีซึ่งจังหวัดสระบุรีร่วมกับสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสระบุรีร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้นเพื่อเป็นการสืบสานศาสตร์พระราชาและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นายสมภพสมิตะสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดงานวันคนพิการสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้พิการผู้ดูแลผู้พิการและเครือข่ายองค์กรคนพิการหน่วยงานภาครัฐเอกชนและท้องถิ่นมาร่วมงานโดยจัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีในการแสดงพลังของคนพิการที่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมเพื่อสังคมและสร้างการมีส่วนร่วมของครอบครัวคนพิการและผู้ดูแลพร้อมทั้งมีการค้นหาและตรวจการประเมินคนพิการทุกครัวเรือนให้เข้าถึงสวัสดิการของรัฐอย่างทั่วถึง สำนักทรัพยากรป่าไม้ที่ห้าสระบุรีร่วมกับมูลนิธิพระรัตนตรัยในพระราชูปถัมภ์จัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและปลูกบำรุงรักษาต้นไม้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นองค์ประธานในพิธีและสำนักทรัพยากรป่าไม้ที่ห้าสระบุรียังได้มีการจัดกิจกรรมพิธีเจริญพระพุทธมนต์พฤกษชาติมหามงคลพร้อมทั้งมีการแจกพันกล้าไม้ให้แก่ประชาชนที่มาร่วมพิธีโดยนายสมภพสมิตะสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเดินทางไปเป็นประธานในพิธี นายแมนรัตน์รัตนสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในการจัดกิจกรรมรณรงค์สิ่งแวดล้อม Big Cleaning Day สองพันยี่สิบ ในกิจกรรมมหกรรมสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมพร้อมกับนำส่วนราชการภาคเอกชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมณบริเวณหน้าเทศบาลตำบลหน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีซึ่งทุกภาคส่วนได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำความสะอาดบนพื้นผิวถนนฉีดละอองน้ำเพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองตามเส้นทางสาธารณะที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันของพี่น้องประชาชน หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนในรอบเดือนธันวาคมที่ผ่านมาไปที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีโดยมีการนำการบริการจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนท้องถิ่นออกไปให้บริการแก่พี่น้องประชาชนเพื่อให้ชาวบ้านได้รับประโยชน์ตามนโยบายของรัฐบาลและเยี่ยมเยียนมอบของให้แก่ผู้ที่ด้อยโอกาสผู้สูงอายุและผู้ที่ขาดแคลนในพื้นที่ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีดำเนินการผลิต